เขามาหาตัวบ่หายครับตัวนี้บ่หายดอกครับนี่ตัวนี้ <laughs> เลี้ยงมาตอนอายุปีกว่าครับผม อันนี้เขามาอยู่ในคอกเขาได้กลับเด้อนี่ นี่ครับ เจ้าเจ้าแดงพ่อพันธุ์ของเรานะครับ ตัวนี้ครับ อันนี้ผมอยู่ในคอกเด้อ แดง แดงลูก แดงลูก อันนี้ก็ระวังตัวนะครับ แต่ว่าเขาก็ไม่ทำร้ายนะครับ พี่น้องว่า อ่า เขาว่าผมพี่บ้าเลี้ยงนกกระจอกเทศครับ <laughs> จักสิว่าจังไดล่ะครับ พี่บ้าขายลูกนกกระจอกเทศปีนี้หกสิบกว่าตัวแล้วครับ หกสิบกว่าตัวตัวละแปดพันถึงตัวละหมื่นนะครับ พี่บ้าเลี้ยงนก <laughs> ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากเป็นพี่บ้าก็ยังผมมาลองเบิ่งครับผม นี่ครับพี่บ้าขยายพันธุ์ครับผมขยายคอกครับปุ่นอีกสองแม่ครับผม ครับฝั่งนี้ก็มีครับ อันนี้อีกก็บ่ทันได้ใส่นกครับซื้อไว้แล้วครับผมก็อีกข้างในอีกนู่นอยู่นอกอีกสองตัวครับ แล้วก็คอกใหญ่อีกสามตัวครับ ผู้ใดอยากเป็นผีบ้าก็ยังผมก็มาเด้อครับ ปีหนึ่งก็บ่หลายหรอกครับ แม่นกเพิ่ง ไข่ไปสองแม่ก็ได้ประมาณหกสิบกว่าตัวครับ ขายขายตัวที่ขายได้เด้อครับ แต่ว่าบ่ทันได้รวมกับตัวที่มันตายแต่ว่าก็บ่ได้ตายหลายขนาดนั้นครับผมแต่ว่าเอาเฉพาะที่ขายได้ดีกว่าปีนี้ก็ประมาณหกสิบตัวครับผม ใครอยากเป็นผีบ้าก็ฟ้าวเด้อครับฟ้าวเด้อ